กลับมาต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับเม้าส์มันส์คันปากนะครับเราไปดูกันดีกว่ากรณีคุณกุ้งพลอยรู้จักคุณกุ้งพลอยไหมคุณแม่
อืม ไม่รู้จัก
หรือว่าติ๊กบิ๊กบราเธอร์
รู้จักติ๊กไม่รู้จักกุ้งพลอย
เขาชื่อคนเดียวกัน
กูรู้จักแต่กุ้งเผา
<laughs> อันนี้กุ้งพลอยนะฮะมีการไลฟ์สดแฉหนุ่มศรรามขี้เมาซัดเดือดใส่บาตรทำบุญไม่ได้ช่วยอะไรเลยระเบิดพลังซุปเปอร์มัมนะทนไม่ไหวแล้วโว้ยนะฮะกุ้งพลอยหรือว่าติ๊กกรณิสรินนะฮะกนิษฐรินนะฮะหรือว่าคุณติ๊กบิ๊กบราเธอร์ไลฟ์สดนานนับชั่วโมงเลยนะฮะเปิดใจร่ำไห้ระบายความรู้สึกครับไปเห็นลูกสาวเนี่ยไม่ได้รับการเลี้ยงดูที่ดีนะที่ดีพอจากคุณพ่อ
อืม อืม
ไร้การพัฒนาสังเกตมานานหลังจากห่างออกมาในประมาณ10 เดือนแล้วนะฮะโอ้แป๊บเดียวจะปีหนึ่งแล้วเนาะ
อืม ค่ะ
ตั้งคำถามถึงพี่เลี้ยงแล้วก็อดีตสามีเลี้ยงลูกว่าเลี้ยงอย่างไร
เออ
น้องวีจิยังถอดกางเกงเองไม่ได้
เออ
อีกทั้งยังถูกกีดกันไม่ให้เจอลูกสาวอยู่เช่นเคยนะฮะ
อ้าว อ้าวแล้วทีแรกบอกให้เจอแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วไงต่อ
ใครพูดนะแม่ที่บอกว่าให้เจอ
สมัยก่อนตอนที่เป็นข่าวดังๆอ่ะก็ให้เจอ
ฝั่งโน้นฝั่งโน้น ให้เจอแล้ว
แต่ตอนหลังไม่ให้เจอแล้วเหรอ
ก็เนี่ยอย่าบอกอีกทั้งยังถูกกีดกันไม่ให้เจอลูกสาวอยู่เช่นเคย
อ้าวเหรอ
ก็แสดงว่าตั้งแต่ตอนนั้นถึงตรงนี้ก็ยังไม่เคยเจอเหมือนเดิม
โอ้ตายแล้วสงสารผู้หญิงเนาะ
นั่นแหละฮะ มีพี่เนี่ยเป็นสามีคนเดียวไม่เคยนัดใครกินไวน์ต้องนัดไปกองพร้อมกันไม่เคยมีคุณนัดใครไปรู้หมด
อืม
อันนี้เดือดนะเนี่ยที่บอกแม่เมื่อกี้นี่ไง
เออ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 แล้วไงต่อ
คือบอกว่าเนี่ยก็คืออารมณ์ว่านัดใครไปที่กองนัดไปทำอะไร
เออ เออ
รู้หมดนะ
เออ
เลิกสร้างเวรสร้างกรรมใส่บาตรทำบุญไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ไว้
หมดรักจะไปมีอะไรกับใครก็ไปแต่อย่าเอาลูกมาสับขาหลอก
เออ เออ
โอ้ยถ้าอย่างนี้แต่ว่าที่กองนี่นัดไปมีอะไรกับใคร
ไม่ทราบ
นี่อันนี้หมายถึงกำลังวิเคราะห์ไงคุณแม่
ไม่พี่ไม่ทราบ
โดยคุณกุ้งพลอยนะก็ทิ้งท้ายเอาไว้
หรือติ๊กนั่นแหละกุ้งพลอยกูงง
<laughs> เอาก็ขอว่าอย่างนี้ขอแทนตัวเองว่ากุ้งพลอยนะ
ไม่เอาเรียกติ๊กนั่นแหละเราคนเรารู้จักกันมา10 ปีชื่อติ๊กเขาไม่ได้ชื่อกุ้งพลอยแล้วไงต่อ
อ่ะคุณติ๊กนะบอกทิ้งท้ายแบบนี้ว่าแล้วที่บอกว่าผมบอกผมต้องเป็นพ่อซามูไรความคิดป่วยมากทำไมไม่แบ่งลูกกันคุณเลิกเหล้าได้ไหมเพื่อลูกวัดกันตรงนี้ใครจะทำเพื่อลูกมากกว่ากันได้ทำไมฉันทำทุกอย่างได้หมดยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เล่นยาไม่มีหนี้สินแล้วคุณจะกลัวอะไรบอกแบบนี้ตั้งคำถามว่ายืนยันไม่ได้เล่นยาไม่มีหนี้สินแล้วคุณจะกลัวอะไร
อืม เว้ย เว้ย
คุณกุ้งพลอยหรือคุณติ๊กถามใคร
เออ ก็ต้อง
อะไรล่ะ
ไม่รู้
แล้วก็ละอะไรเมื่อกี้อยู่ในมุมป่ะแล้วก็นึกว่าจะพูดอะไรนะคุณแม่นะ
พูดอ๋อพูดสิ
ไม่พูด
พูดสิ
เราก็รู้ๆกันอยู่แล้ว
ไม่รู้กูไม่รู้ อืม
<laughs> เนี่ยไม่รู้เนี่ยเอาบางก่อน อ่า ครับ อือฮึ อืม อ่าเดี๋ยวค่อยต่อก็ได้แม่อันนี้พอเข้าใจแล้ว
จนเขารำคาญเขาด่าออกมาเลย
เออ เออครับ อืม นั่นแหละครับ แล้วคุณผู้ชมอ่านทันบางคนอ่านมือแม่ด้วยนะ
ไม่อ่านไม่ได้หรอก
ไม่แฟนคลับอ่านมือแม่นะ
มึงอ่านไม่ออกหรอกกูเขียนไม่ถูกเขียนผิดเขียนถูกไป
เออ <laughs> คุณแม่เขียนภาษาลูนะคุณผู้ชมนะ
ภาษาลูมึงอ่านภาษากูออกกูสุดยอดแล้ว
เขียนภาษาลู เออมีโอมคนเดียวเหรอที่อ่านภาษาลูแม่ได้นะ
กูใช้ ถ้าคุณผู้ชมอ่านภาษาลูหรือภาษามือดิฉันได้ดิฉันใช้โอมแก้ผ้าเข้ารายการเลยค่ะ
เอออะไรเงี้ย อีกแล้วเดี๋ยวก็โดนปิวหรอกนะถามคุณผู้ชมว่าอยากดูหรือเปล่า
ปิวเรื่องอะไร คุณผู้ชมก็ทุกคนว่าโอวสานอาหารเย็นไง
<laughs> อาหารเย็นอะไรล่ะ
นี่เธอไปถ่ายรูปแล้วทำไมข้างไอ้ขาเธอดำจังเลยอ่ะ
ตรงไหน
ใน Facebook อ่ะ
มันเป็นเงาตกกระท
โอ้ก็เลยแซวเข้ามาใน Facebook
บแหม ไปแซวตลอดเนี่ย
ทำไมข้างกีดำจังเลย
<laughs> เป็นเงาตกกระทบ
เหรอคะ
เออ <laughs> เนี่ยแหละครับก็จะ
พี่จะบอกอะไรนะว่าติ๊กเนี่ยนะถ้าเขาเปิดเขาระเบิดขนาดเนี้ยความเป็นแม่เนี่ยมีสูงนะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เขาอดทนมานานแล้ว
ยังไง
แล้วพี่ก็เชื่อว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดา
แม่ก็บอกว่าไม่ธรรมดานี่คือพร้อมจะเอาเรื่องได้ตลอด
เอ้า เขาไม่ธรรมดาแล้ว
ครับ
ต้องระวังนะเขาพร้อมแลกแล้วเพื่อลูก
อืม
ผู้หญิงเนี่ยเสียอะไรก็เดี๋ยวได้แต่เสียลูกไม่ได้นะ
อืม ยิ่งเจอลูกกับแบบไปเห็นแบบที่เขาพูดมาเมื่อวานเนี่ยก็ดูรู้เลยว่า
คือผู้ชายเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงพี่หนุ่มกับติ๊กนะคะผู้ชายอารมณ์เนี่ยส่วนใหญ่จะสร้างภาพ
โดยรวมเนาะ ครับ
นะไม่เหมือนผู้หญิง
ครับ
ผู้หญิงเนี่ยมันจะเป็นห่วงลูก
จับใจไปเลย
รักลูกเพราะเขาคลอดมาเขาเกิดมา
เออ
จะยังไงก็แล้วแต่เขาก็รักลูก
ครับ
ถ้าเผลอๆความรักของผู้หญิงอาจจะมากกว่าความรักของผู้ชายด้วยซ้ำไปเพราะผู้ชายไม่ได้อุ้มท้อง
ครับ
ผู้ชายก็ทำให้เขาท้องเฉยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นแม่คนเนี่ยมันมีมากกว่า
อืม สูง
สูงมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยติ๊กพร้อมดับเครื่องชนแล้วพี่ว่านะงานเนี้ย
ครับ เพราะเมื่อวานเนี่ยคือร้องไห้ด้วยแล้วก็โมโหด้วยนะแม่คิด
ร้องไห้เนี่ยไม่ได้ตื่นเต้นแล้วไม่ได้ตื่นเต้นแล้ว
ครับ โมโหไงมันสุดกับแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันอั้นมันจนแบบระเบิดแตกไปแล้วอ่ะ
คือเขายอมหมดแล้วอะยอมทุกอย่าง
เออ เออ
ยอม เลิกการพนันยอมไปทำงานใช้น่งใช้หนี้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะก็ให้ได้เจอแล้วสุดท้ายเห็นไหมติ๊กก็มาบอกว่าสุดท้ายก็ยังไม่ให้เจอเหมือนเดิม
อืม อืม เออ
อันนี้ก็ใจร้ายไปนิดนึงนะฮะก็จริงๆก็ต้องให้เขาเจออะนะเขาลูกเขาอะ
ครับ เออลูกทั้งคน
เราไม่สามารถจะเปลี่ยนอะไรได้ในเมื่อทั้งสองคนนี่ก็คือผู้ชายกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีทายาทด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องมีสิทธิ์ได้เจอบ้าง
ครับ เออ
นะคะไม่มากก็น้อยก็ต้องให้เขาเจอ
ครับ ไม่ใช่ว่าไม่ให้เจอเลย
ไม่ ให้เจอเลยหรือว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ย ด้วยเหตุและผลมันก็ฟังแล้วมันไม่ได้เพราะเขาเป็นแม่คน
อืมตัดไม่ขาด
นะฮะความเป็นแม่คนมันตัดลูกไม่ขาดหรอกค่ะ
อืมครับ
ความเป็นแม่คนก็อุ้มท้องมา12เดือนเนี่ยเขาคลอด12เดือนใช่ไหม12เดือนช้างนี่หว่า
เออ อุ้มมาเก้า
อุ้มเก้า
ครับก็ตีว่า1 ปีนั่นแหละคุณแม่เพราะว่า
ใช่ไหม12เดือนเนาะ
พอใช่ไหนก่อนแพ้ท้องโน่นนี่นั่นอีกอะไรเงี้ย
บางคนก็คลอดก่อนกำหนดนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้เขาได้อยู่กับลูกเขา
เออ ครับ ครับ
นะคะแม่ลูกคุณไปพรากเขาไม่ได้
อืม
แล้วมันจะเป็นบาป
อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่าแม่กับลูกเนี่ยถ้าสมมติว่าแม่ทิ้งไปแล้วไม่มาหาลูกมันอีกเรื่องนึงแต่นี่แม่เขาอยากเจอลูกเขาแล้วเราไม่ให้เจออย่างเงี้ย
ครับ อ่า แล้วก็ไม่เคยตัดขาดกับความลูกเลย
ตัวเราจะบาปนะมันจะไม่ดีนะเพราะว่าเหมือนกับว่าลูกเขาก็อยากจะเจอแม่
อืม อืม เหมือนไปกีดกัน
แม่เขาก็อยากจะไปกอดลูกเขา
ครับครับ
คุณไปห้ามเขาอย่างนี้ไม่ได้
เออไปตัดความสัมพันธ์ไง
มันก็น่าเห็นใจนะคะทั้งสองฝ่ายนะคะ
ครับ ครับ
ก็อยากให้คุยกันดีๆมากกว่า
อืม
ไม่อยากให้ทะเลาะกันเพราะยิ่งสาวไส้เนี่ยกาก็กินเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
อืม เดี๋ยวทำไมต้องไม่บอกว่าสาวไส้ทำไมต้องใช้คำว่าสาวไส้อะ
เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวติ๊กเริ่มสาวแล้วเห็นไหมล่ะ
อ๋อ
เริ่มพาท้องแล้วเริ่มเอาไส้ออกมาขดหนึ่งแล้วเห็นไหมล่ะ
เออ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยนะคะต้องใจเย็นๆค่ะคุยกันก็ได้แล้วก็ไม่ต้องเอาทนายไปจะคุยผ่านทนายคุยกันเนี่ยแหละไม่ต้องไปผ่านทนาย
ครับ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกเขาก็คือลูกเราลูกเราก็คือลูกเขา
ใช่ครับ
ใจเย็นๆสติมาปัญญาเกิดสติเตลิดจะเกิดปัญหาค่ะ
ก็คุยกันดีๆหลังบ้าน
คุยกันดีๆหลังบ้านดีกว่า
ครับ
คนเป็นแม่เนี่ยไปกีดกันไม่ให้เขาเจอลูกเนี่ยหัวอกมันจะระเบิดนะคะใจมันแตกสลายนะคะ
อืม จริง มันเหมือนมันอั้นเนาะ
มันอั้นนะคะแล้วแม่
เออครับ
ทั้งคนอุ้มลูกมาถ้าติ๊กมันตีลูกอะไรอย่างเงี้ยอีกเรื่องนึงอันนี้มันก็รักลูกของมัน
เออ เออ
แล้วไปไม่ให้เขาเจอกันเนี่ยมันใจร้ายไปไหมอ่ะโอ้
ครับอืม
ลองคิดตรงนี้นิดนึงนะเราก็ไม่อยากให้เขาทะเลาะกันนะคะเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายแต่ว่าอยากให้ติ๊กได้เจอลูกบ้างนะคะ
ครับ อืม ขอให้จบสวยแล้วกันเนาะ
ถูกต้องค่ะนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ
ครับเดี๋ยวช่วงหน้าคอมเมนต์หน้าเมาครับเรามาดูกันว่าคุณผู้ชมจะพูดคุยกันอะไรอย่างไรกับเรานะเห็นว่ามีเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
ค่ะ เลือกคะพักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
เดี๋ยวมาดูกัน ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ